รถโดยสารว i p i p เป็นรถที่ทางบริษัทขนส่งจำกัดได้ออกแบบเพื่อเพิ่มความสะดวกสบายให้กับผู้โดยสารเพิ่มขึ้นนอกจากนี้ทางบริษัทขนส่งจำกัดยังให้บริการด้านเช่าเหมารถสำหรับใช้เดินทางท่องเที่ยวเป็นหมู่คณะแบบครอบครัวแบบประชุมแบบทัศนศึกษาสัมมนาตามสถานที่ต่างๆ มุ่งเน้นด้านความปลอดภัยสะดวกสบายให้กับผู้บริการเป็นสําคัญสําหรับรถที่ท่านเห็นอยู่เนี่ยนะครับก็เป็นรถเขาเรียกว่ามาตรฐาน4กไก่นะครับคือเป็นรถปรับอากาศแบบ VIP 2ชั้นนะครับซึ่งขนาดเบาะนั่งเนี่ยก็จะใหญ่นะครับสามารถปรับเอนอนแบบเกือบราบนอนได้เลยนะครับสำหรับที่เป็นมาตรฐานพิเศษนี่ก็คือเราจะมีบ่อนวดในระหว่างการเดินทางมีห้องสุขภัณฑ์ไว้บริการก็มีอุปกรณ์ส่วนควบ ตามกฎหมายกําหนดนะครับไม่ว่าจะเป็นทางดับเพลิงนะครับค้อนกรีดก,กระจกคอ้อนทุบกระจกหากสนใจบริการของบขอสอติดต่อได้ที่1490ส่งของจองตัว๋วทั่วเหมาทั่วประเทศสอบถามได้ตลอด24ชั่วโมงบริษัทขนส่งจำกัดขนส่งความสุขทั่วไทย